สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาใจเสือหมอบสายซิ่งอีกแล้วนะครับผมก็คือตัว Twitter Thunder ที่มาใหม่ก็คือตัว ดี บี อาร์ เอส นะครับผมคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะ กับตัว Twitter Thunder นะครับผมสร้างชื่อเสียงไว้มากมายตั้งแต่ปีที่แล้วปีต้นปีที่แล้วดีกว่านะทั้งปีออกคลิปไปเนี่ยได้ขายประมาณแบบ สาม คันอะไรประมาณนี้เพราะของมันหายากมากเลยนะครับผมก็เข้าใจอยู่ว่า ลายผลิตของ Shimano อะไรต่างๆ มันไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มาแทนนะครับผมก็คือตัว Twitter Thunder ที่มาพร้อมกับตัว ชุดเกียร์ อาร์ เอส ยี่สิบสี่ Speed ที่เรารู้จักกันนะครับผมที่มันดังๆก็คือแน่นอนครับตัว Stealth Pro ดี บี อาร์ เอส ก็ใช้ เหมือนกันเลย ยี่สิบสี่ Speed แบบนี้นะครับผมแต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือตัวนี้ได้แฮนด์ Integrate ไร้สายคาร์บอนไฟเบอร์และยังไม่พอยังได้ดิสเบรกอีกนะครับผมเป็นทรง Aerodynamic สำหรับคนชอบซิ่งต้องจัดเลยครับตัวนี้ โอเค เรามาดู Product Detail กันนะว่าได้อะไรไปบ้าง คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูครับ โอเคครับ เรามาดูด้าน Product Detail กันดีกว่าว่าตัวนี้จะได้อะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มต้นที่ยางครับ ยางตัวนี้ก็เคยเห็นกันในหลายๆรุ่นนะครับผมก็คือตัว Innova Pro รุ่น Smoothie มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับผม หน้ายางก็จะเรียบๆ เป็นสำหรับสายซิ่งนะครับผม เป็นยางสองสีแบบนี้ หรือที่เราเรียกกันว่าขอบแก้วนะครับผมก็เพิ่มความคลาสสิกความ มีเสน่ห์สำหรับรถเสือหมอบคันนี้มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าดูลักษณะมันจะแบบดำๆดุๆใช่ไหมครับ มีอะไรมาตัดแบบนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะครับผม ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ชุดล้อชุดนี้ก็ได้ชุดของดีจาก Retrospect ไปนะครับผมก็ล้อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นอลูมิเนียมสูง สี่สิบ นะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาก็ได้ หรือว่าจะปั่นทางเรียบก็โอเคนะครับผมไม่สูงจนเกินไปและไม่ต่ำจนเกินไปนะ แล้วก็แน่นอนครับผมดุมตัวนี้ก็ต้องเป็นดุมแบริ่งอยู่แล้วนะครับผมเป็นลูกปืนตลับด้านหน้ามีสองด้านหลังมีสี่นะครับผมก็คือในดุมสองแล้วก็ในโม่สองนะ แล้วก็ ขึ้นล้อแบบเสือหมอบนะครับผมการขึ้นล้อแบบเสือหมอบก็คือซี่มันจะน้อยกว่าเสือภูเขาเนาะด้านหน้าก็จะขึ้นแบบ ยี่สิบ ซี่นะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ซี่นะครับผมลักษณะการขึ้นก็จะเป็นขึ้นไขว้เอาไว้รองรับเสือหมอบแบบดิสเบรกโดยเฉพาะนะครับข้อดีของชุดล้อตัวนี้เขาก็คิดมาเผื่ออยู่แล้วนะอ่าก็คือมันเป็นล้อ สี่สิบ ก็จริงนะครับผมแต่ว่าด้านขอบเนี่ยมันสามารถกลับไปใช้ C brake ได้ด้วยเพราะว่าในอนาคตอะถ้าคุณได้ groupset มาหรือว่าคุณอยากจะอ่าอยากจะเปลี่ยนมาใช้ C brake นะครับผมเฟรมตัวนี้ก็รองรับแล้วนะครับผมยังไม่พอล้อที่ได้ไปตัวเนี้ยก็ยังได้แบบ จับขอบได้ด้วยก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหรือ C brake ในอนาคตเผื่อคุณอยากจะเปลี่ยนนะ อยากลองฟังเสียงกันดูใช่ไหมครับผมว่าตัวนี้จะดังเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟัง เสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็ใช้แบบเดิมๆก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมถือว่าล้อชุดนี้ก็โอเคละนะครับโอเคต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็จะได้เป็นของ Retrospect นะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่า อาร์ เอส จำนวน ยี่สิบสี่ speed นะครับผมก็คือด้านหลังมี สิบสอง แล้วก็ด้านหน้ามี สอง ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่เยอะๆมากๆของเสือหมอบนะครับผมที่เรายังไม่เคยเห็นแบรนด์ใหญ่ๆเขาทำกันแต่ว่าตัว อาร์ เอส ตัวนี้ก็ทำไปก่อนเรียบร้อยแล้วผมมีรีวิวเต็มนะครับผมทุก Product Detail ทุกชิ้นเอามาชั่งเอามาใช้ให้ดูนะครับผมทุกอย่างมีรีวิวอยู่แล้วสามารถคลิกด้านบนได้เลยนะสำหรับตัวรีวิวตัวเต็มตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์ในการขายมาทั้งหมดนะครับผมตัว Stealth Pro ดี บี เอส ก็ตามหรือว่าตัว ที สิบ อาร์ เอส อะไรก็ตามนะครับผมลูกค้าก็ไม่ได้บ่นอะไรนะครับผมบางคนก็ชื่นชอบใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าคุณยังไม่มั่นใจชุดเกียร์ชุดนี้นะครับผมผมจะบอกไว้ว่าทางบริษัทรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันพังโดยการผิดพลาดทางโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถติดต่อได้เรารับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มสำหรับชุดเกียร์นะครับผมส่วนชุดเฟรมก็ยาวกว่านั้นนะก็มีอะไรก็คุยกันได้นะครับผมสำหรับการรับประกัน การเข้าเกียร์ของมันก็ง่ายมากนะครับผมค่อนข้างลื่นใช้ได้เลยตัวนี้ นะครับ ด้านจานด้านหน้านะครับจานด้านหน้าก็จะเป็นจานกระโหลกกวางแล้วของ Pro Wheel มีขนาดจานอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ นะครับผมขาจานตัวนี้ก็ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จาก Pro Wheel ครับผมส่วนด้านหลังนะด้านหลังนี่ผมภูมิใจเสนอมากเลยก็คือมันคือ สิบสอง speed นะครับผมเขาคิดมาเผื่อสำหรับคุณที่อยากจะ ปั่นขึ้นดอยขึ้นเขาด้วยนะครับผมเพราะว่าตีนผีที่ให้มาก็ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยทีเดียวมากับคัสเซ็ตสิบสอง speed ที่มีความ มีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด แล้วไปจบที่ สามสิบ นะครับผมก็ถือว่าใหญ่สำหรับรถเสือหมอบแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็อย่างเดิมครับตัว ไฮไลท์ของเราพระเอกของเราก็คือตัวตีนผีของ อาร์ เอส ตัว cage ของมันด้านหลัง จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์มาพร้อมกับลูกรอกเซรามิกนะครับสีรุ้ง ลื่นเปิดแล้วก็สวยด้วยตัวนี้นะครับผมด้าน shifter ก็เหมือนกัน shifter ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วนะครับเพราะตัวนี้ติดมากับรุ่น top ๆของ Twitter ชุดเกียร์ก็เป็น top ๆจาก อาร์ เอส เหมือนกันนะครับผมต่อมาคือด้านเบรกนะครับผมตัวเบรกตัวนี้ก็จะได้เป็น Retrospect นะครับผมจะเป็น Mechanical ปนกับตัว Hydraulic ก็คือการดึงสายเข้าไปแล้วก็จะไปสับใส่ คันโยกให้น้ำมันมันบีบปั๊มเข้ามานะครับผมก็ใช้ได้สำหรับเสือหมอบนะครับผมส่วนผ้าเบรกถ้ามันหมดแล้วก็หายห่วงครับสามารถเทียบใช้กับของ เอส แอล เอ็กซ์ ของเสือภูเขาทั่วไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอะไหล่ผ้าเบรกก็มีทั่วไปนะ ต่อมาคือด้านเฟรมครับเฟรมตัวนี้ก็เป็นเฟรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Twitter มา สักพักแล้วนะครับผมทุกคนก็เคยเห็นกันแล้วว่าตัว Thunder เนี่ยมันก็สวยมากเลยตัว ทรงของเฟรมก็เป็น Aerodynamic นะครับผมดูค่อนข้างดุดันแล้วก็ข้อดีของเฟรมตัวเนี้ยจุดเด่นของมันน่ะก็คือมันเป็นเฟรมซ่อนสายซ่อนสายไม่พอนะครับผมดูตรงนี้ ซ่อนสายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่เห็นสายเลยแม้แต่เส้นเดียวตรงนี้ก็ไม่มีนะครับผมแต่ว่าไปออกอีกทีด้านหลังหลังสุดเลยตรงหางตรงนี้เลยแล้วก็ตรงเบรกก็ออกตรงนี้เลยนะครับผมซ่อนสายได้เนียนมากเนียบมากไม่เห็นสายเลยเหมือนเป็นรถของยุคใหม่เจเนอเรชันใหม่เลยนะครับผมด้านตะเกียบด้านหน้าก็ทำให้เอาไว้ตัดลมโดยเฉพาะนะครับผมสวยเล่นลายตรงนี้เป็นอีกสีหนึ่งข้างนอกเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ข้อดีของเฟรมตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าล้อยังสามารถกลับมาใช้ C เบรกได้นะใช่ไหมครับตัวนี้ก็สามารถกลับมาใช้ชุดเกียร์ธรรมดาได้เขามีสายรอให้คุณเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยครับผม มันทิ้งมาให้ไว้หมดแล้วก็สามารถกลับได้ไปใช้แบบเดิมก็ได้ด้านตะเกียบตรงหน้านี้ก็สามารถกลับไปใช้ C-clamp ได้นะครับผมมีรูให้ใส่เรียบร้อยแล้วส่วนด้านหลังก็สามารถกลับไปใช้เบรกหลังแบบ C ธรรมดาได้มีตัวใส่โดยเฉพาะของ Twitter อยู่แล้วนะครับผมสวยเก็บงานได้ดีมากเลยแล้วก็ทรงของมันก็คือทรง Aerodynamic ชัดเจนใช่ไหมครับล้อเข้ามาในเฟรมตรงนี้ใช่ไหมครับให้เรานั่งเยื้องหลังไปมากขึ้นแล้วก็ความสั้นของรถก็จะสั้นกว่านะครับสำหรับการปั่นแบบ aggressive ปั่นแบบดุดันนะครับผมสวยเท่บนท้องถนนก็ต้องยกให้เฟรมตัวนี้นะด้านหลักอานตัวนี้ก็จะได้เป็นหลักอานคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันจะมีตัวซ่อนหลักอานอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ค่อนข้างเนียบเลยไม่เห็นเลยครับผมว่าตัวรัดหลักอานอะไรอยู่ที่ไหนนะ ต่อมานะครับผมนี่คือจุดไฮไลท์เลยสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือตัวคอของมันเนี่ยก็จะเป็นคอแบบระบบซ่อนสาย มันจะใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่าสายมันจะขึ้นมาจากข้างบนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวรองของมันก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน แล้วก็แฮนด์ก็เป็นแฮนด์คาร์บอนไฟเบอร์ซ่อนสาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ สวยไหมครับผมถ้าแฮนด์น่ะขายแยกเฉยๆมันก็หลายพันแล้วนะสำหรับแฮนด์คาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม แฮนด์คาร์บอนไฟเบอร์ตัวเนี้ยก็มาพร้อมกับความยาว stem ของมันนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็ความกว้างของแฮนด์ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง ครับผมตัวนี้เป็นไซส์ ไซส์อะไรไซส์สี่สิบแปดนะครับผมก็สี่สิบสองก็คือมาตรฐานคนไทยคนทั่วไปก็จะใช้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือด้านเบาะนะครับผมเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะเจลจาก Twitter แล้วค่อนข้างนุ่มนะครับผมแล้วหลายคนถามนะว่าแถมบันไดหรือเปล่าอ่าตัวนี้ก็แถมบันไดด้วยนะครับผมบันไดก็แป้นใหญ่สวยดีนะ นี่นะครับ แต่ตอนชั่งรถเราจะไม่ชั่งอ่าเราจะพยายามไม่ชั่งแล้วเพราะว่าบางคนก็บอกว่า ผมไปเปลี่ยน cleat ในอนาคตอะไรอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมจะชั่งตัวเน็ตจากตัวรถอย่างเดียวนะครับผมโอเคครับก็กลับเข้าสู่สองคำถามสำคัญนะครับผมก็คือราคามันเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะครับผมเรื่องราคาตัวนี้ราคาขายเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากสำหรับ Thunder อาร์ เอส ดี บี ตัวนี้นะครับผมถ้าคุณชอบทรง Aero นะครับชอบความสปอร์ตความซิ่งก็ต้องยกให้ตัวนี้ตัว Thunder หรือว่าถ้าคุณอยากเน้นปั่นสบายก็ไปดูตัว Stealth Pro ดี บี ไอ เอส ก็ได้นะครับผมเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันที่เฟรมเฉยๆว่าคุณชอบแบบไหนแบบไหนคือตัวตนของคุณก็สามารถเลือกออปชันแบบนั้นได้ครับ มีหลายสีให้เลือกครับตามนี้ โอเคเรามาชั่งจริงกันดีกว่าว่าออกจากกล่องเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมมีโบนัสให้ นี่นะครับผมเป็นสีพิเศษเทาปูนแล้วก็เปลี่ยนล้อคาร์บอนเรียบร้อยเปลี่ยนดิสเบรกเรียบร้อยนะครับผม ลูกค้ามาเที่ยวหาผมที่ร้านเขาเป็นคนกรุงเทพนะครับผมเข้ามาเที่ยวหาแล้วก็มาเจอก่อนมาเจอก่อนที่รีวิวนี่จะจะออกอีกนะครับผมแล้วเขาดูปุ๊บแล้วเขาก็เอาเลยแล้วเขาก็บอกว่าเปลี่ยนล้อให้ด้วยก็ถือว่าเป็นโบนัสของเราเลยเพราะจะได้เห็นว่าถ้ามันแต่งมาแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็เอามายั่ว <laughs> โอเคงั้นเรามาดูน้ำหนักเดิมๆออกกล่องกันก่อนว่าน้ำหนักเดิมๆ จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ไซส์สี่สิบแปดนะครับผมเดิมๆไม่รวมบันได โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเบาออกกล่องอ่ะรุ่นเนี่ยน้ำหนักชั่งออกมาเพียงจุดแปดหนึ่งเท่านั้นนะครับผมโอ้เสือหมอบ สองหมื่นกว่าอยู่ในระดับแปดนี่ถือว่า ดีมากนะครับ โอเคต่อมา อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าเราแต่งใส่ล้อคาร์บอนหมดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ลองมาดูกัน ชั่งจริง Thunder แต่งล้อคาร์บอนจาก เอส แอล เรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนดิสให้เป็นหนึ่งศูนย์ห้า ยางเดิมๆทุกอย่างเดิมๆนะโอเคมาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้ไซส์ห้าสิบ น้ำหนักที่ชั่งออกมาเมื่อเปลี่ยนล้อคาร์บอนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า แต่ว่ามันมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย มันมีขากระติกเข้ามาด้วย แล้วก็ไซส์มันจะใหญ่กว่านะ ก่อนหน้านี้เป็น สี่สิบแปด ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบ นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า ในราคาที่คุณจ่ายเพียง สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สามหมื่นหกพัน มั้งประมาณนั้นนะครับผม ก็ได้ลด แปด โลกว่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดคุ้มค่ามากนะครับผมก็สินค้าพอมีครับ ก็รีบโทรติดต่อผมได้เลยตามเบอร์โทรด้านบน หรือว่าจะมา ไลน์ หรือว่าจะ Facebook ก็ได้นะครับผมต้องขออภัยในการตอบช้าบางครั้งนะครับผมผมพยายามตอบให้เร็วที่สุด แล้วก็ผมก็พยายามอ่านให้เยอะที่สุดนะครับผมก็ลากันไปก่อนครับกับ Twitter Thunder DB RS ตัวนี้นะครับผมของดีราคาประหยัดปาล์มไบไซเคิลจัดหามาให้อีกแล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆ มันมีอยู่จริงในราคาที่ไม่ต้องแพงมากก็ได้นะครับผมปาล์มไบไซเคิลจะหามาครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ